บ่มีให้กินเลย
กำลังท่า
พวกกระเต็มพวกกระเต็มพวก
สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิกำลังสิกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ปลากระเต็มหม้อ
นี่ก็สิเป็นเชฟตำโทนะพี่น้องนี่ก็ เอาะปลาน้อยเนาะ
พาเดงคือเพื่อนเซฟกระทะเล็กนะ นี่แม่แล้วนี่มีเชื่อไปอีบันนี้
ล่มแห้งพี่น้องเอ้ย
นั่นก็ตีเอาผ่านนี่ปลาเสื้อโอ้ยอะไรประเดะ
นี่
บรรยากาศอยู่
ผักกาด
มาเล่นมาเล่นนี่
เถียง
จอยจะ
บรรยากาศอยู่เถียงหน้าเนาะ
ย่างมาใช่
หน้าเขาใช่ไหม
<laughs> ใส่เมิดแล้วนะหน่อยเดียวนะ
มันให้อยู่มันยันเพชร
ถ้าปลาเพชรสุสมีตามนี้เพชรลีได้พักเอ้ย
นี่ นี่ตำโท
พอมีขึ้นมาที
เชฟก็สองคนพี่น้องเอ้ย
อยากชิมขึ้น
นี่ก็ยูทูบเบอร์นะพี่น้อง
แกงปลาอ้อปลาน้อยเอากับชุบเรียบร้อยแล้วเนาะตามทันที
เจอเลยเจออะไรเนี่ย
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยพี่น้อง
กินแต่มะกินแต่มะไม้นี่นะทำลิง <laughs> เจ้เจ้จ้อยครับพี่น้องเอ้ยกินแต่มะไม้เนาะมาก็เฮ้ย มาเงาะ
มีค่ะมีจำลิง
<coughs> มาอันนั้นพี่น้องเอ้ย
ค่ะพี่อยู่ไหน
มาอย่างก็จ้อย
เต็มล้าง
จ้อยจับไป
บางเฮาเอิ้นมากระลูกเถิก
ย่อย เสื้อผ้าเฮ้ยอยู่เจ
มากระดูเนาะพี่น้องอันนี้เขาเรียกมากระดูพี่น้องเก็บมาแต่ป้าพวกนี้เนาะ
มือชัดแล้วพี่น้องกินข้าว
นี่ก็เซฟพี่น้องเอ้ย
เธอตามแต่เธอ
เซฟหมอปลานี่ก็
ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยเนาะอืมชิมก็พี่น้อง
เซฟ เซฟตำโท
ที่มันได้เอาปลาหลาย
นี่เซฟเซฟซิมบ่นี่ฮะ
นั่งซิม
แซ่บบ่
ซิมแซ่บอร่อย
เลย
นี่พี่น้อง
มองว่าไปตามโทษแล้ว
ปลาน้อยเน้นๆ ซ้ำบ่ซ้ำบนนิ้วมือ อร่อย
อีหยังบอกคือบริเช่านะเพื่อน
อันนี้ได้ไม่เชื่อบ่มาก็เชื่อมาเล่นกับพ่อเลยเนาะ
กินก็ได้นะเขา
ใส่มะกอกกับใส่มากนึงเฮ้ย
ดูพอดีเลย แซ่บเลยใส่มะกอกได้
ใส่หมดทั้งหมดเลย เออหมดเลยมาเล่นเด็กมากิน นี่พี่น้องเนาะมาก็เอาไปซีเซอร์ตำมักทั่วเอา
โอ้ครบชุดเนาะเจอทางมาเล่นนะก็มาก็
โอ้ย
เต็มไหม
นี่พี่น้อง
ล้างเรียบร้อยแล้วป่ะพักนี่นะ
ล้างแต่เอื้อนแล้ว
เอาะปลาเนาะ เอาะปลาน้อยพี่น้อง
บางช่วงคือมีเป็นแต่
ล้างแต่น้ำ
เอาะปลาน้อยตำมะโถเนาะตัวนี้ก็ สิบสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ยมีท่านกินข้าวเที่ยงอยู่ โอ้
กูกินข้าวหน้า
ประจำก็ได้นะพี่น้อง ชิคเอาหนึ่งงงเลย
แม่นบ่
ไอ้งงอ่ะ
มาแล้วโมงแล้วมี
คนจะเข้าไหม
เจอตัวถึงเออเงิน
มีผ้านี่
โอ้
อ๋อแม่อันมี
ก้อยเด้เนาะคือสิคักโอ้คัก
บงจองเนี่ยอ๋อเอาบงทดมาเนี่ยผู้บงน้อยอยู่หลังนะบ้าน
นี่เลยโบ
อยู่คนละ
โยอยู่นี่มีเห็นนะงงมึงอะ นี่พี่น้อง
แรงค่ะ
นี่เนาะพี่น้องโบ กำลังลงมือพี่น้องนี่
จางเลยจางมันหน่อยหนึ่งเปรี้ยว
อ้าวแค่ว่าจ้างปัดเพิ่นว่าเข้มแล้วนะว่าฉัน
อืมยาบูกินจาง
หน้าแต่ละคนเนาะ อยากเข้า
หนัง
พี่ฟัน
นี่ละ
อ่ะมีบงจองไหม อืมเดี๋ยวบงเดี๋ยวกันไล่ยาวเลย
ผักโบ้ได้สูมีออกมาบ่
มาแล้วเจ้า อันนั้นเอาไปละ
จับนี่
เอาเกลือมาด้วยกันนี่
เจ็บเนอะเจ็บจะพัง ลอง
ติบข้าวเออเนาะติบข้าว
กับข้าวติ๊บเป็นไง
กูจะเอาไว้ใช่เลยก็
อยู่ก็ชอบ
เอามาเลย ไปเลยมี
โอ้ โต แซ่บ หน่อไปนะพี่เนาะ อืม บะหมี่อุ้ย
ส่วนพี่น้อง เอฟ ซี ได้
มาพี่น้องกินข้าวตำมันเถอะ
เอาเด้อ
เด้อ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 
แล้วก็ ผักจับมันก็มีผักเจิมนะยอดนึง ผักโบยอดนึง ปลาซิวน้อยพี่น้องเอาเอาเอียงไปรอดอ่ะ สองสามบาท ไป
จางหรือเข้มมี
แซ่บ
<laughs> ตำเองเนาะ